อันนี้คุณแม่จะพาพี่อาร์มไปไหนเนี่ย
เที่ยวสวนสนุก
สวนสนุก
สวนสนุก
สวนสนุกแห่งใหม่ที่บึงพลาญชัย
โอ้สวนสนุก ไปปล่อยพลัง
อืม พาคนอ้วนมาปล่อยพลัง
กระโดด ติดที่เลยของแล้ว
โอ้กระรอกกระรอกกระรอกเห็นไหมกระรอก
เฮ้ย กระโดด
บึงพลาญชัย จังหวัดร้อยเอ็ด
กระโดด
เมืองที่สวยที่สุด
โอ้
ในภาคอีสานนะ
มีกระโดด กระโดดตาม
อันนี้ตามพี่อาร์มไป
วันนี้สวัสดีทุกคน วันนี้พี่อาร์มจะพาไปเที่ยว สวนสนุก
ดูอะไร
สนุก
แห่งใหม่
เห็นไหม
ที่
ที่
จังหวัดร้อยเอ็ด ที่ร้อยเอ็ด
ที่เราเห็น
นะคะ
นะครับ
ตามมากันเลย
สวนเร็วสนุก
<laughs>
มานะมาพี่อาร์มพาไปรีวิวสวนสนุก
ใครจะเหนื่อยก่อนกัน
พ่อเหนื่อยก่อน
อืม
เครื่องออกกำลังกายเยอะแยะเลย
วันอาทิตย์ก็ไม่ให้พ่อพักเลย
แล้วจะถึงแล้ว
อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆสวน สาธารณะของ จังหวัดร้อยเอ็ด เป็น ล้อมรอบด้วยบึง บึงเขาเรียกว่าบึงพลาญชัย อันนี้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับสำหรับ สนามเด็กเล่นเป็นปรับปรุง
สนามเด็กเล่น
ปรับปรุงใหม่นะครับ
กระโดดเล่นเล่น
โอ้ยลมลม ถึงแล้วนะ
เยอะนะ
ทุกคน
ทุกคน
เพื่อนเพื่อน
เพื่อน
เดี๋ยวน้องอาร์มพาไป
น้องออมพาไป
เล่น
ขึ้น
สวนสนุก
สวนสนุก
เออว่ะ อยู่ใต้หนูเป็นอะไรอยู่นี่ ต้องลองเบาๆนะ
กระรอก ที่นี่กระรอกเยอะนะครับที่นี่
น้องอาร์มเราตกน้ำ
ตกน้ำ
เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นสวนสนุกสำหรับ เด็กๆนะครับที่บึงพระลานชัย ใครแวะไปผ่านมาก็ พาลูกๆมาเล่นตอน วันหยุดนะครับ
ก่อนหันไปทางลูกแม่
อันนี้กำลังง่วงนอนนะครับตอนนี้ <laughs> ง่วงนอนแล้ว ได้เล่นหรือเปล่าไม่รู้ สงสัยจะได้กลับ ไปนอน
มาแล้วแม่พาไปเล่น
เอา ไปเลย
มีเรือเรือสลัดลิง
เอาไป
เอารองเท้าไป
พร้อม
ไป
อืม
ไปเลย
ไม่ยังไม่ยังไม่มั่นใจในการเล่น ยังไม่มั่นใจ
แม่ไป
เออ
ให้คุณแม่พาไป
แม่ไป
อ่าสถิตสถานีแรก ไต่เชือก เอาดูสิผจญภัยได้ไหม
เฉพาะเด็กสามถึงสิบสองปี
<laughs> อันนี้ยังไม่ถึงสามปี อีกไม่กี่เดือน สถานีแรกไม่ผ่าน ไปดูสถานีที่สอง อ่ะไป เอามามามา สถานีที่สองเอา ไป อึ๊บ ไปแล้วไปแล้ว
ไต่เป็นสเต็ปไปเลย อันดับนี้นะคะผม
เอา ไป สถานีที่สอง การผจญภัยครั้งแรกของอาร์ม โจรสลัด
ว้าว ลงมาไหม
เอาลงมาได้ไหม ลงมา สงสัยจะไม่ผ่าน <laughs> ไม่กล้าลง เริ่มเริ่มรวน
ไป
เอาแม่ไปช่วย
เป็นตะหลูบ้าเนาะอ้วนเออนั่นแหละเดินมาครับเออค่อยๆไต่ลงมาครับอย่างนั้นนะลูก
ว่ารู้ อ่าค่อยๆค่อยๆเดิน
เออ เก่งมากนั่นไง นั่นไง
อ่าพยายามเข้า
นั่นไง อื
สถานีที่สองก็ไม่ผ่าน
ม ไปสไลด์ลง สไลด์ลง
อ่า
อ่ะไป
อ่า หนึ่งสองสามฟิวเย่โอ้อันนี้ผ่านอยู่
จังเลย
<laughs> นู่นไปทางขึ้นทางนู้น ไปขึ้นทางนู้นเหมือนเดิม นู่นนู่นไปกับพี่เขา
กับพี่ที่ไหน
เออน่ะขึ้นมากับพี่เขาเลยน่ะเห็นไหม
น่าจะเอากางเกงมาเปลี่ยน อันนี้มัน
อันนี้ละไม่เป็นไรนะ
ไปทางนี้ครับผมพี่อาม
มาอันนั้นตัวเองขึ้นไปไม่ได้มาทางนี้
ก็ยังจะขึ้นนะคะ ไปทางนี้ไปทางนี้เขาไปสไลด์ลงไป มาพี่สไลด์พี่สไลด์เร็ว พี่มาสไลด์กับน้องคนละฝั่งเร็ว
มา
น่ะ
อืม วึบโอ้ อันนี้แข็งแรงมาก <laughs> อันนี้ตุตะ
ตัวหน่อยๆ
เอามีเพื่อนแล้วมีเพื่อนแล้ว อ้าวครั้งที่สามจะได้ไหม
ช่องไหนช่องไหนลูก มาตั้งใจเอา
หนึ่งสองสาม มาเลย
เอ้ย
<laughs> เอา เออเลยใส่ได้เลย
สนุกจังเลย
จังเลย
เออมา หนึ่ง
เยอะๆเลย
สอง
ไม่ลงดีเดียวหน้าลง
เป็นของมัน
อืม
เฮ้ย
สนุกจังเลย
มาดูตั้งเลย
เอามามาเร็ว
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยไหมน้องเหนื่อยยัง
หนึ่งสองสาม เฮ้ อืมเอา bye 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 สวัสดีครับสวัสดีครับ bye bye ว่างๆก็มาเล่นนะครับ